กับเรียนดีนะคะนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิช ท่านผู้เที่ยวทั้งหมดนะคะ ดิฉันฐาปณี เขียวไพบูลย์ค่ะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะนี้ในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นนี้ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการต้องขอขอบคุณภาครัฐมากๆนะคะขอบคุณท่านนายกท่านคัญอย่างมากกับการลงรายละเอียดนะคะในการขับเคลื่อนเชิงรุกในทุกมิติเพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้เป็น Tourism Hub อย่างแท้จริงค่ะ
ครับครับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มี ห้าสิบ นาทีนะครับ เริ่มเร็วไป ห้า นาที นะครับ เพราะว่าตื่นเต้นอยากจะมา เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ก็จริงๆแล้วในวันนี้อยากจะได้มาพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ห้าสิบ นาทีนี้ไม่พอ ก็อาจจะมีการแยกวงเล็กหรือสนทนากันหลังจากนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเราให้การสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวอย่างมาก พวกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากให้ทราบถึงในในระยะกลางด้วยว่าปีหน้าทั้งปีเนี่ยเราจะมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆ แน่นอนครับมันตามมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนไฟไม่พอไม่ว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงไม่ว่าเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ การไปมาหาสู่สัญจรต่างๆ แล้วก็การที่เราจะ maximize impact ของการที่เรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจในเมืองหลักนะครับแล้วแล้ววันนี้เราก็มีการเพิ่ม ห้าสิบห้า จังหวัดเมืองน่าเที่ยวนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีนิทรรศการที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเป็นหนึ่งใน top สาม top สี่ destination เลยเนี่ยทำยังไงเราถึงจะให้ ประโยชน์ของมันเนี่ยถูกกระจายวงไปในวงกว้างไม่ว่าจะเป็นลำปางลำพูนแพร่น่านอีกนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้พูดคุยกันในวงกว้างนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้แค่พูดถึงว่า รัฐบาลทำดียังไงนะครับ หรือว่าตรงไหนเป็นเรื่องที่ดี พูดเรื่องปัญหาดีกว่า ที่พวกท่านมองอยู่ว่าจะเกิดขึ้นคืออะไร นะครับ เราน้อมรับเพราะว่าเข้าใจว่าถึงแม้จะพูดเรื่องปัญหามาก็ไม่ได้เป็นการด้อยค่าใครทั้งสิ้น แต่เป็นการหยิบปัญหามาหยิบยกขึ้นมาพูดก่อนนะครับ โดยที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมาในวันหลังแล้วก็จะเสียเรื่องการลงทุนไป เพราะว่ารัฐบาลจะลงทุนเป็นหมื่นล้านเลยที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะการจัดอีเวนต์ต่างๆนานานะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากอยากจะขอให้เปิดเป็นเวทีที่มันธรรมชาตินะครับ แล้วก็แล้วก็พูดกันอย่างเปิดอกนะครับ อะไรที่อยากแนะนำอะไรที่คิดว่าจะเป็น potential ปัญหาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นก็อยากให้พูดออกมานะครับ ขอบคุณครับท่านเลขาครับ
เข้าสู่ช่วงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเลยนะคะ วันนี้เรามีหลายท่านนะคะที่อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นขอท่านชำนาญศรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับกราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านบอกว่าไม่ต้องชม แต่ว่าผมบอกว่านโยบายที่แม่นที่สุดคือฟรีวีซ่าเนี่ยนะครับทำให้พวกเราเนี่ยได้ kick off ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ สิบห้า ล้านคนนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงปัญหาอุปสรรคเลยแล้วกันนะครับ เพราะปัญหาอุปสรรคพูดนะครับเมื่อ Journey นิดหน่อยนะครับจาก touch point จนกลับเนี่ย ผมว่าท่านนายกเห็น ให้เร็วขึ้นที่สนามบินต่างๆนะครับแต่ว่าปัญหาพวกเราเองก็คือที่ภาคเอกชนเองแล้วเรื่อง supply side ครับท่านครับ ซัพก็คือว่าเรื่องเรื่องคน นะครับแต่ว่ามีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยท่านเสริมศักดิ์พงษ์พนิชกับท่านพิพัฒน์รัชบุตรท่านช่วยรายงาน